สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผม crazykorn นะครับ อยู่กับเกมมือถือ Monster Judger ใช่ไหมใช่แหละ <laughs> นะครับ ก็เป็นเกมแนวผ่านด่านลุยด่านนู่นนั่นนี่ ภาพจะแบบ แปดบิตป่ะไม่รู้อะเออนะครับ แบบเป็นภาพเกมใหม่สมัยเก่าอะไรอย่างนี้ นะครับผม คลาสสิกคลาสสิกหน่อย เออนะครับ นี่ก็จะเป็นในธีมของ ผีหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะครับผมก็การเข้าเล่นนะครับก็คือแบบกด play โง่ๆเลยนะครับ แล้วก็ มีเกม trick เล็กน้อยนะครับนู่นนั่นนี่นะครับอาจจะเป็นแบบว่าการกำจัดศัตรูหรือ อะไรพวกนี้แหละนะครับผมไม่อันนี้ไม่รู้นะ เป็นธีมผีอะไรอย่างนี้ มาครับผมนะอันดับแรกก็คือเราทำการเลือก skill ก่อนนะครับผมแล้วก็พอ level up มันก็จะ มี skill มาให้เลือกแหละแต่จะ random random เลือกอะไรเดี๋ยวนะอันนี้ทะลุใช่ไหม อ่ะเลือกเป็นนี้แล้วกันครับผม Speed Move Attack Speed Attack สิมี Speed นู่นนั่นนี่ โอเคครับได้งงได้เงินถ้าอยากได้เพิ่มก็ดูโฆษณาไปนะครับแต่เราเน้นรีบครับผมไป มาครับผมก็ เนี่ยฮะ อืมไม่ไง อันนี้เหมือนจะยิงเร็วขึ้นหน่อยหนึ่งกว่าตั้งแต่ที่ได้เล่นมา ไอ้เล็งเล็งเล็งดิ มันก็จะเล็งตัวที่อยู่ใกล้ๆนะครับผม ไม่เรา อ่ะอะไรทำนองนี้นะครับผ่านด่านเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราเลเวลเพิ่มนะครับผมมันจะมี skill มาให้เลือก เรื่อยๆนะครับแล้วก็ดู skill ที่กันละที่เราที่เหมาะ กับ สถานการณ์ที่เราเจอตอนนี้นะครับ มี dash หลบเลยนะว้าว ตอนนี้แย่แล้วครับ โดนไปแล้วโดนไหม โดนไปแล้วโดนอีกแล้วพี่น้อง ตรงนี้เอา move speed มาดีกว่ามั้ง <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับเราเน้นยิงเร็ว ทุกมันทุกมัน หัวหัว หัว นี่ไงเราเรียบร้อย ครับผม level up ฮะเราก็เลือกอะไรดีอันนี้อะไรวะ จาก boost Marksman นี่ยิงทะลุหรือเปล่า เรานี่ดีกว่าครับผม ไปครับผม อ๋อลูกใหญ่ขึ้น อืมอืม อืม โอ้แรงขึ้นด้วยเออ อะไรอะไร เนี่ย ชวบ เนี่ยง่ายไหม <laughs> ก็ไม่ได้มีอะไรยากมากมายนะครับผมพลังเหลือน้อยละ อ่ะอุ้ย ไม่มียิงกระจายออกมาวะ เราต้องหาทางเก็บไอตัวยิงนี่ก่อนก็จะดีนะครับผมตายแล้ว ฮึบฮึบ ฮึบ โอเค ตามนั้นก็ดูไอ้นี่ไปก็ได้ มาแล้วครับในชีวิตคือมาหนึ่งชีวิตมา ฮึ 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 เอาอันนี้ก่อนดีกว่าครับมันยิงกระจายนะบนตัววุ่นวาย อืมโดนเยอะ หวดหวดหวด หวดเนี่ย มีเวลาไหมไม่มีเวลานะสบายสบาย ยิงก็ให้ โอเคครับผม ก็เนี่ยครับผ่านด่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะเดี๋ยวมาแล้ว เฮ้ยอะไรอะ เราต้องมันติดีกว่าไปครับผม นี่สองลูกสองลูก เฮ้ยอะไรเจอบอสอ่ะ เราจะอ๋อไม่ใช่ครับ เดี๋ยวนะ restore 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 อันนี้เหมือนดูวะต้องดู เอาผมลองดูแล้วกัน โอเคดูเรียบร้อยนะครับก็ดูดูดีกว่ามันจะได้ อะไรเยอะแยะ นะครับผม อะไรนี่ มันติมันติเว้ยนี่ไงไงหลบนิดนึง ยืนยิงสบายละเฮ้ยโหไม่ได้ละ เก็บทีละตัวครับผม ยิงติดไม้ด้วย อันแน่อันแน่หลบ นี่ เฮือ ยิงมันลุกอ่านั่นแหละ ดูระบบอื่นๆกันบ้างนะครับ มีอะไรบ้าง มี Deadly Bonus นี่ มือถือนี่คืออะไรเนี่ย อ๋อพันด่านนะผม แล้วก็อันนี้ครับผม มันคือ มันคืออะไรไม่รู้ เหมือนจะต้องแบบผสมกันหรือเปล่า นะครับ แล้วก็กระเป๋าเรา นะฮะ อ่า นี่มีสกง skill ใช่ไหม นะครับผม ก็เหมือนเป็น อันนี้คืออะไรอ่ะ เหมือนประมาณว่าเป็น skill เออ เหมือนเป็น skill เนาะ ไม่มีตังค์แล้วนะครับ จริงๆเรื่องเหมือนเป็น skill ที่มันโผล่ขึ้นมาที่เราที่เราเจอนะครับผมก็คงคิดว่าน่าจะเป็น อ่า item อ่ะ เออ คงจะมีให้หลักๆประมาณนั้นนะครับ ก็เอาเข้าไปอัปเกรดแล้วกันประมาณนี้ อ่ะ มีกาชาให้ด้วยนะ นั่นแน่ ก็ไม่ได้รู้อะไรนะครับ ผมอาจจะเปิดฟรีให้ดูแล้วกันนะครับ ผมต้องดูโฆษณานิดหนึ่ง อื้อหือ การเปิดกาชาเกมนี้ก็ประมาณนี้ วุ้มวิ่ง ก็เนี่ยครับ ได้เป็นตัวอะไรมาก็ไม่รู้ คิดว่าน่าจะเป็น item ใช่ปะ นี่จริงๆด้วย เออนะครับ ก็มีอยู่แล้วนะ ไม่ต้องอะไรมาก ก็ถอดเข้าถอดออกก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค ไปอีกอันหนึ่งเป็น shop นะครับผม ก็ตามนี้ครับ ไม่มีอะไรเยอะแยะเลย โอเค option มีแค่นี้ นะครับ ก็ประมาณนี้ในการเอาไว้เล่นสนุกๆนะครับ ผมโหลดได้เลยด้านล่างนะครับ ก็มีหลาย chapter ซึ่งตอนนี้มีแค่สอง <laughs> คงจะเพิ่มไปเรื่อยๆแหละ เออ ดูๆแล้ว นะจ๊ะ โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ไปละ